เอาจริง พี่เอาจริง ตอนนี้ใจหนูสั่นมากเลย
ทำไมตื่นเต้นเหรอ
ไม่ไม่ เอาอีหลีมันคือเป็นจั่งซี้วะ
เจ้าคลั่งรัก
ใน จริงๆ